สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Fat Game อีกเช่นเคยนะครับเราอยู่ในเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร สาม นะครับแล้วก็ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นอาชีพของทางด้านกระบี่นะครับมันเป็นกระบี่แบบเชิงตีไกลอะอะไรประมาณนี้นะครับเป็นกระบี่แบบ หยินหยางอะมีธาตุมืดแล้วก็ธาตุแสงนะครับ หรือเรียกง่ายว่าสีดำกับสีขาวนั่นแหละนะฮะ นี่ฮะอันนี้ก็คือตีธรรมดานะครับซึ่งตีธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นตัวตีไกลนะครับเป็นกระบี่นะแต่มันตีไกลนะครับเห็นปะ ก็จะตีไกลนะครับเหมาะสำหรับใครที่แบบชอบตัวตีไกลเลยนะครับ สายอาชีพนี้นะครับเป็นสายอาชีพที่แบบต้องบอกว่ามี skill หมู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้าน skill กันก่อนเลย skill เดี๋ยวผมจะปรับเป็น skill ที่แบบอ่ามันมากับมันเลยนะครับเป็น skill มาตรฐานเลยนะ นี่นะฮะ ที่แบบเริ่มต้นเลยนะครับ โอเคนะแบบเริ่มต้นเลยนะ ปรับ skill กันนะครับ โอเคนี่ก็จะเป็น skill แบบเริ่มต้นเลยนะครับ มาดู skill ที่หนึ่งกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น skill ที่หนึ่งนะฮะเวลาเราเริ่มเกมมานะครับเลือกแบบสายอาชีพนี้ skill ที่หนึ่งครับก็จะปักดาบมานะฮะเห็นปะ มันจะปักดาบโดน monster เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ที่อยู่ในระยะปะลองกดดูนะครับแต่ผมกดดูนะ ปึ๊บ โอ้โดนหมดเลยนะถ้าอยู่ในระยะนะครับ อันนี้ก็คือ skill ที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็กดตีธรรมดาครับ กดตีธรรมดา มันเป็นระยะไกลนะ เห็นไหม อันนี้ตีธรรมดาครับ dash หลบได้ฮะ skill หนึ่งครับปักลงไปครับโดนนะ มาดู skill ที่สองครับ skill ที่สองครับก็จะเป็น stun นะครับเห็นปะยกลอยขึ้นไปครับค่อนข้างนานเลยนะผมบอกตรงเลยว่าค่อนข้างนานนะครับยกขึ้นไปเห็นไหม โอ้โห ค่อนข้างนานนะครับ แล้วคือแบบมีวงกว้างมากนะ ดูฮะ ยกขึ้นมาดอกนี้โอ้โหกี่วิอะ ลองนับดูนะครับว่ากี่วินะครับเออ ผมว่าสายนี้น่าจะแบบเหมาะหลายๆคนเลยนะครับ ดูฮะนี่ครับ ดูมันยกครับ ยกนานมากต่อมานะฮะก็คือ skill ที่สามนะครับ skill ที่สามเนี่ยเราสามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับทุก skill เนี่ยก็เลือกได้นะครับยกเว้น skill หนึ่งนะมันปักลงเอง skill ที่สามนะครับ warp มาตรงนี้ครับเห็นไหม แล้วเราสามารถกดได้อีกนะครับ warp กลับขึ้นมานะครับช่วงที่เรา warp กลับขึ้นมาเนี่ยเหมือนจะได้เกาะไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะต้องลองเข้ามาในไทยก่อนนะครับดูใหม่นะฮะ แต่ว่ามันจะมี damage ไหมเรามาดูนะครับมันมี damage ไหมล่ะ ปึ๊บมี damage นะครับมี damage เล็กน้อยนะ กลับมาร่างเงาครับโอเคนะครับ อันนี้ก็คือ skill สามนะครับ เอาไว้แบบ dash หลบอะไรประมาณนี้ของแบบเวลา skill monster มานะครับหรือแบบลง พี วี พี อยากจะหลบก็หลบได้นะครับต่อมาเรามาดู skill ที่สี่นะครับ skill ที่สี่นะครับก็จะเป็นปักดาบลงไปอย่างนี้นะ นี่ฮะ แต่ว่าผมว่ามันมันน่าจะกดค้างได้นะ เดี๋ยวรอ reload skill ก่อนนะครับ เอามาเยอะๆก่อนเอามาเยอะๆก่อนนะ โอเค กดนะกดค้าง skill ครับ กดได้ปะกดย้ำๆปะ มันลงสามครั้งไหม ทุกคน มันน่าจะลงสามครั้งนะ อ่ะถ้ากดหนึ่งครั้งครับอันนี้ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะปล่อยไปเลยนะครับ เหมือนมันเหมือนไม่ไม่ลงอ่ะเหมือน skill ไม่ลงครับแต่ถ้าเรากดนะครับหนึ่งครั้งกดอีกครับสองครั้งกดอีกครับสามครั้งครับกดอีกดิ โอ้โหน่าจะกดได้ประมาณสามครั้งนะครับอันนี้ก็คือเป็น skill นะครับต่อมาเรามาดู passive กันนะครับที่ติดตัวเลยนะครับก็จะเป็น skill passive ติดตัวนะครับก็เมื่อเราโจมตีนะครับครบ stack นะครับดูตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลยเมื่อเราโจมตีครบ stack นะเราจะรี skill ทุก skill เนี่ยกลับมา reload อีกครั้งนะครับไม่ใช่ reload อีกครั้งก็คือกลับมาใช้งานได้อีกครั้งเออดูนะฮะกดตีไปครับเห็นไหมตรงนี้นะครับมันก็จะเก็บ stack ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะอย่างผมใช้ skill ไปนะครับอ่ะกดใช้ skill ไปเลยนะครับกดใช้ skill ไปนะครับ นี่ฮะกดใช้ skill ไปเมื่อเก็บครบเต็มนะครับเราจะสามารถใช้ skill ได้อีกครั้งเห็นปะ นี่ฮะ หรือถ้าแบบ คนฉลาดฉลาดหน่อยนะครับก็ดู stack ของตัวเองให้ดีนะครับกดตีเล่นๆไปก่อนนะครับเก็บ stack ไปก่อนนะ สมมุติว่าเราต้องการ stun ศัตรูสองครั้งใช่ป่ะอ่ะเราเก็บ stack ไปก่อนนะ อ่ะตีศัตรูไปก่อนนะครับเก็บ stack ไปก่อนนะครับ อ่ะดูนะ ใกล้เต็มแล้วนะครับเอาแบบเกือบเต็มนะโอเคเกือบเต็มแล้วนะครับผมใช้ skill สองนะครับยก เห็นไหมฮะ เรายกอีกรอบครับแล้วยกอีกรอบครับมันจะเป็น stun สองรอบเลยนะ นี่ก็แบบบอกตรงๆเลยคือถ้าได้ขึ้นโดนยกไปแล้วนะครับโอ้โหมีฮาเลยนะครับเผื่อจะลงมาก็ต้องเจ็บแบบสุดๆอ่ะ เออ โอเคนะครับเราเรียนรู้ skill พวกนี้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือเป็น skill พื้นฐานที่มันมากับตัวมันเลยนะครับเวลาเราแบบ สมัครเข้ามานะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูนะครับ skill ตามเลเวลนะครับ skill ตามเลเวลก็คือเวลาเรา level up นะครับเราก็สามารถใช้ skill อื่นๆได้นะครับ นี่ฮะอันนี้ก็กดใช้เลยนะครับ มาดูกันนะครับทุก skill เลยนะครับ หนึ่งตัวจะมีทั้งหมดหก skill นะครับใช้ได้หก skill นะครับมาโอเค อันนี้ผมเปลี่ยนเป็น skill เซตที่สองนะครับมันเป็นเซตที่ตามเลเวลนะครับเลเวลสิบห้าเลเวลยี่สิบห้าเลเวลสามสิบอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็จะสามารถเปลี่ยน skill ได้นะครับ มาดู skill เซตที่สองกันนะครับ โอเคนะ skill ที่หนึ่งนะครับนี่นะฮะก็จะเหมือนกับ ฟันดาบเข้าไปใช่ป่ะตรงๆเลย นี่ฮะเป็นกระบี่ใหญ่นะครับโอ้โหเมื่อฟันเข้าไปแล้วนะครับศัตรูเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ รวมกันนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกรอบนะครับ ดูนะ ฟันเข้าไป ปึ้งเข้าไปนะครับ โอ้โห มันจะอยู่รวมกันเลยนะ ต่อมาเรามาดู skill ที่สองนะครับ skill ที่สองนะครับ หุยเท่ว่ะ skill นี้ค่อนข้างแรงนะ ถ้าอยู่ในวงเจ็บปะ ผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้แบบเยอะๆเลยนะ นี่ฮะ โอ้โห โดนแบบทุกตัวนะครับ อันนี้ก็คือ skill ที่สองครับ ดูอีกรอบนะครับ ปั๊บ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  เดี๋ยวเราจะถอยหลังออกมานิดนึงนะครับ สุดยอดฮะ ต่อมา skill ที่สามครับ ใกล้จัง มีอะไรปะ อ๋อ skill ที่สามเนี่ยมันจะเหมือนกับวางกำแพงนะครับ ด้านหน้าเห็นปะ เราเห็นกำแพงด้านหน้าปะ มันจะมีกำแพงด้านหน้านะครับ เฮ้ยพวกนี้ตีแรงว่ะแต่ผมขอถอยก่อนนะ โอเคมันตีแรงนะครับ คือเกมเนี่ยสภาพอากาศมันเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ เห็นปะ แป๊บเดียวหิมะตกแล้วนะครับ เพราะว่ามันกดได้สองรอบนะ นี่ฮะ skill ที่สามครับ กดมาอีกรอบครับ เราจะ warp มาจุดที่ฝั่งตรงข้าม โอเคเข้าใจละ skill ที่สามครับ มัน warp ได้ฮะ ดูดิฮะ เหมือนได้โล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็กด warp ครับ กด warp ครับ มาอย่างตำแหน่งอีกฝั่งหนึ่งครับ โอเค เข้าใจละ skill ที่สามเนี่ย ถามว่ามีประโยชน์ไหม มันก็เอาไว้ dash หลบ skill อะธรรมดาครับ มาดู ultimate ครับ ultimate ว่าไง ultimate อีกรอบครับ มา ทิ้งลงมาครับ อ๋อ เฮ้ย โดน stun มา โอ้โห stun หมู่เลยนะครับ ถ้าแบบใส่กับ skill สอง combo ดีๆนะครับ แล้วก็ ultimate นะครับ จัดเซตดีๆนะครับ บอกเลยว่า ค่อนข้างโกงตัวนี้มีประโยชน์มากนะครับ สุดยอดนะ โอ้โห สุดยอดครับ เอาไปใส่กับ skill สองที่มัน stun อะ เออที่มันยกอะ ตัวนี้ก็ stun ใช่ป่ะ ไอตัวนั้นก็ยกอะ ผมว่าแบบใช้ได้เลยนะ สำหรับตัวนี้ ดูฮะ ดูดู skill แต่ละ skill stun หมู่ครับ นี่ฮะ โอ้ โอเคนะครับ ก็สำหรับรีวิวตัวนี้นะครับ หลายๆคนชอบไหมก็ลองตัดสินใจดูนะครับ มันเป็นตัวกระบี่หยินหยางนะครับ ตัวนี้ เป็นสายตีไกลนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสายกระบี่เหมือนกันนะครับ แต่ผมมองว่ามันเหมือนกับนักฆ่ามากกว่านะครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับสำหรับใครที่แบบอยากลองเล่นนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูนะ มา มันเหมือนกับนักฆ่านะครับ กระบี่คู่อ่ะ โอเคนะครับ ก็มาดูนะครับ การโจมตีปกตินะครับ อันนี้ก็คือการโจมตีปกตินะ ตีใกล้นะครับตัวนี้ นี่โจมตีปกติเลยนะครับ ดูฮะ นี่ไงนี่ไงอันนี้โจมตีปกตินะ เห็นไหม ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับโจมตีปกติ โอเคเรามาดู skill ที่หนึ่งครับ skill ที่หนึ่งนะก็จะเป็นประมาณนี้เส้นตรงไปเลย ปึ๊บนะครับเข้ามาตวัดดาบนะครับแล้วดาบเราก็จะมีอ่าออร่าพิเศษนะครับขึ้นมานะครับ ดูฮะ skill หนึ่งนะครับตวัดไปอย่างนี้เลยนะครับเส้นตรงมาอย่างนี้เลยมองเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่มัน damage มันค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะ skill ที่สองครับ พุ่งไปหาศัตรูแล้วสับอย่างนี้โอ้โห แรงจัดอะ ดูอีกรอบนะครับ skill ที่สองนะ พุ่งเสียบเลยนะบอกตรงๆเลยเข้าไป พี วี พี เนี่ยคือแบบเสียบเลยนะ พุ่งเข้าไปแบบเสียบเข้าไปทีนึงครับหายเลยนะ <laughs> แรงจัดนะครับ ต่อมา skill ที่สามนะครับ skill ที่สามเนี่ยไม่สามารถที่แบบโยกย้ายได้นะครับอ่ะดู skill ที่สามใหม่นะครับค่อนข้าง re cooldown นานเลยนะ เอา monster มารวมกันเยอะๆครับ ดูนะฮะ หมุนดาบไปทีเดียวครับโอ้โหทำ damage ก็ไม่ได้มองว่าแรงเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็พอใช้ได้ <laughs> มาดู skill ที่สี่นะครับ skill ที่สี่ เมื่อกดใช้แล้วนะครับ อ๋อมันจะ mark skill ไว้นะครับเห็นปะมันจะ mark ไว้ตรงนี้นะครับเมื่อกดอีกครั้งนะครับ ก็จะกลับไปหาอีกตัวเดิมใช่ปะ กลับอีกทีดิอ๋อ mark ได้ถึงสามครั้งนะครับครั้งที่สี่ก็จะโจมตีค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ เดี๋ยวเราดูยาวๆเลยนะ มานะครับ skill ที่สามใหม่นะครับ กดแบบรัวๆเลยนะหนึ่งครั้งครับสองครั้ง อ๋อมันไม่ใช่แบบ มันไม่ได้โดนตัวเดียวนะครับมันก็สามารถโดนแบบเยอะได้นะครับสไตล์นักฆ่าตัวนี้มันเหมือนกับผิวไหวเหมือนสายลมเลยนะครับ ดูนะฮะโยกได้นะครับปึ๊บมาตรงนี้นะครับโยกมาตรงนี้ ปึ๊บโอ้โห อ๋อช่วงที่แบบมันผ่านไปอย่างเงี้ยมี damage ที่แรงมากเห็นไหมโดนทุกตัวนะครับแล้วดอกที่สามเนี่ยครั้งที่สามเนี่ยจะเป็น damage ที่ค่อนข้างแรงเลยนะครับโอเคนะอันนี้ก็จะเป็น skill นะครับดูนะฮะทุก skill เลยนะครับ ปึ๊บสับเข้าไปนะครับหมุนหนึ่งครั้ง ulti สับ สับครับแล้วก็สับครั้งที่สามครับ แรงจัดอะครั้งนี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เมื่อ stack เต็มนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือ skill passive นะครับที่มันเต็มแล้วนะครับก็คือตรงนี้นะครับเมื่อเราใช้ skill ไปเรื่อยๆนะครับพอมันเต็มแล้วเราจะสามารถปลดตรงนี้ได้นะครับ อ่าเรียกว่าเป็น skill เสริมหรือ ultimate เลยก็ว่าได้นะครับมาเมื่อกดเข้าไปนะครับตึมขึ้นมานะครับจะมีร่างซุสนาโอะขึ้นมานะครับนี่โคตรเท่เลยเห็นปะเท่ปะเมื่อเราใช้ skill แต่ละ skill นะครับมันจะเพิ่ม damage ให้เราค่อนข้างเยอะมหาศาลนะครับเห็นปะ โอ้โห แล้วคือแบบ แรงมากนะครับโอ้แรงจัดนะครับ นี่ฮะเมื่อ stack เต็มนะครับเห็นปะแรงสุดๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวต่อไปเรามาจัดเซต skill ที่ตามเลเวลกันนะครับก็เมื่อ level up เราก็จะสามารถใช้ skill ต่างๆได้นะครับมา โอเคใช้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เปลี่ยนไม่ได้นะครับมันเป็นร่างซุสนาโอะนะครับ <laughs> มานะครับเรามาดู skill ที่หนึ่งกันเลยนะครับเมื่อเปลี่ยน skill กันมาแล้วนะครับ skill นี้นะครับเหมือนจะฟันดาบไปข้างหน้านะครับปล่อยออร่าดาบนะครับไปนะครับดูอีกรอบนะครับ ฟันไปข้างหน้านะครับนี่ทำ damage ใส่ศัตรูนะครับเรียบร้อยเลย skill ที่สองนะครับก็ฟันไปด้านหน้าเหมือนกันนะครับแต่จะดึงศัตรูเข้ามานะครับเห็นปะ มันจะดึงเข้ามานะครับ ฟันไปข้างหน้าเหมือนกันนะครับที่มี damage แล้วจะดึงศัตรูเข้ามาหาตัวเองนะครับ ดูนะ ฟันไปอย่างนี้ดึงเข้ามานะครับเรามาดู skill ที่สามนะครับเดี๋ยวรอ monster เกิดดีกว่าเนาะ มาดู skill ที่สามนะครับ skill ที่สามก็เหมือนกับ ที่ผ่านมานะ มันฟันแบบเป็นวงกว้างอะวงกลมอะแต่ว่าสามารถกดได้อีกครั้งนะครับ นี่ฮะโอ้โหถือว่าแบบค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะครับมีประโยชน์กว่าไอ้แรกเลยนะครับเออ ดูอีกรอบนะครับ มันทำได้สองครั้งอะแล้วก็แรงกว่าด้วยนะครับนี่ฮะ กดอีกรอบครับก็จะฟันแบบเป็นอย่างนี้เลย หมู่ครับตัวนี้ก็ skill หมู่เหมือนกันนะ แต่ว่ามุมกว้างมันก็ไม่เท่าตัวแบบกระบี่บินตัวนั้นน่ะเออไอตัวกระบี่ยินยางตัวนั้นผมว่ามันกว้างกว่านะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับนักฆ่าก็ประมาณนี้นะครับเรามาดู ultimate นะครับหรือหรือ skill ที่สี่นะครับ เอ้ยไปกดซุสนาโอะทำไมวะเนี่ยอ่ามาดู ultimate นะครับ skill สี่นะครับสับไปอย่างนี้เลยโอ้เท่มาก โอ้โห ดูอีกรอบนะครับ เดี๋ยวได้พวกนี้กดใช้ skill เป็นไง ถ้ามีซุสนาโอะนะครับก็เท่เหมือนกันนะครับดูอีกรอบนะครับ skill นี้ ปักดาบไปข้างหน้านะครับมุมกว้างนะครับแล้วก็สับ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 เลยโอ้โหแรงจัดนะครับ แรงแรงมากนะครับ เดี๋ยวรอ monster เกิดนะครับ ดูนะฮะ เลือกเลือกเป้าหมายได้นะครับสับไปด้านหน้าปึ้งแล้วก็ปิ้ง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 นะครับหายครับ แรงจัด โจมตีธรรมดาครับ นี่เลยนะครบทุก skill เลยนะผมรีวิวให้อ่ะเออละเอียดเลยนะครับนี่ฮะฟัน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 นะครับ โหแรงจัดอะ แต่ว่าผมว่าตัวนี้ค่อนข้างเวอร์ว่ะ ใครชอบแบบอลังการอย่างเงี้ยก็ตัวนี้แหละครับเท่ครับ เท่ไหมล่ะดูเอานะฮะว่าเท่ไหมล่ะเท่ไหมล่ะดูเอานะครับ โอเคนะครับสำหรับการรีวิวสายนักฆ่าตัวนี้นะครับก็จะประมาณนี้ไว้เจอกันนะครับในคลิปหน้าผมจะแนะนำสายตัวไหนบ้างนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ